สวัสดีครับ ทุกวันนี้คนไทยมากมายเลยนะครับ ที่ไปกราบสักการะสังเวชนียสถานในอินเดีย แต่จะมีสักกี่คนที่รู้จักดรอัมเบดการ์ ผู้ซึ่งนำพระพุทธศาสนากลับคืนสู่อินเดีย เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานี้เป็นวันเกิดของคนสำคัญคนหนึ่งของอินเดียนะครับ นั่นก็คือดรเอมเบดกาชื่อเต็มๆยาวหน่อยนะครับดรบาบาซาเฮบพิมเรารัมจิอัมเบดกา ในตอนเด็กเขามีชื่อว่าพิมนะครับเขาเกิดมาในครอบครัววรรณะจันทานวรรณะที่อยู่ต่ำที่สุดในอินเดียวรรณะที่สังคมไม่ให้การยอมรับเอาซะเลย ในช่วงที่เขาเรียนอยู่นั้นโดนสารพัดอย่างครับโดนเหยียดหยามในเรื่องวรรณะต่างๆนานา เวลาเรียนแทนที่จะมีโอกาสนั่งเรียนบนเก้าอี้ก็ต้องไปปูกระสอบนั่งเรียนอยู่มุมห้องหรือกระทั่งเวลาที่หิวน้ำเขาไม่สามารถไปดื่มน้ำจากแท้งน้ำของโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆได้นะครับเพราะเด็กคนอื่นนั้นกลัวเสนียดของคนวรรณะจันทานเช่นเขาจะไปติดคนอื่นก็เลยต้องรอให้เพื่อนที่มีความเมตตาช่วยตักน้ำแล้วรินใส่ปากให้ โดยที่พิมพ์จะแหงนหน้าแล้วก็อ้าปากเพื่อไม่ให้ปากของเขาไปโดนแก้วน้ำของเพื่อน แต่โลกนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป คุณครูท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนวรรณะพราหมณ์เป็นครูที่มีจิตใจเมตตาได้ชวนให้เขาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของคุณครูนามสกุลนั้นก็คืออัมเบดกานั่นเองครับ เนื่องจากเป็นคนที่เรียนดีต่อมาเขาโชคดีได้รับทุนการศึกษาจากมหาราชาแห่งเมืองบาโรดา และหลังจากจบปริญญาตรีเขาก็ได้รับทุนให้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกา และที่นี่เองที่ทำให้เขาได้รู้ได้เห็นกับสิ่งที่เรียกว่าความอิสระและความเสมอภาค หลังจากเรียนจบดรอัมเบดกาก็กลับมาที่อินเดียและเขาก็ได้ทำงานหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สอนหนังสือและเคยเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของอินเดียและเป็นหนึ่งในผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกของอินเดียด้วย ในช่วงนั้นเองที่ดรอัมเบดกาได้พบรักกับแพทย์หญิงในวรรณพราหมณ์ชื่อชดาคาไบ ในขณะที่เขาเข้าไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาล ในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและนั่นเป็นครั้งแรกครับในประเทศอินเดียที่คนวรรณะจันทานวรรณะต่ำสุดได้แต่งงานกับคนวรรณะสูงสุด ต่อมาดรอัมเบดกาได้วางมือจากการเมืองและหันมาทำงานเป็นนักปฏิวัติเพราะเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคมและระบบวรรณะโดยเขาได้นำคนวรรณะจันทานกว่า ห้าแสน คนปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะเขาเชื่อว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ทำให้คนมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่น่าเสียดายหลังจากดรอัมเบดกาทำพิธีปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธได้เพียงสามเดือนเขาก็ถึงแก่กรรมด้วยโรคร้ายเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง วันนี้เราก็ได้รู้จักดรอัมเบดการ์ ผู้ซึ่งมีประวัติอันน่าทึ่งนะครับ สวัสดีครับ